สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มา มาออกกำลังกายเบิ่งสวนไอ้นี่จ้ะพี่น้องสวนอัน สวนอินทผลัม สวนอินทผลัมยามเช้า พาชมสวนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพาชมสวน พาชมสวนจ้ะพี่น้อง ชมสวนอินทผลัม นะจ๊ะ บ่รู้ว่าจักปีจ้ะพี่น้องเพิ่นใส่ไอ้อิหยัง สปริงเกอร์ สปริงเกอร์หดน้ำ ทุกอาทิตย์เพิ่นสิไอ้เพิ่นจะ ตัดหญ้าจ้ะพี่น้องดูมะม่วง มะม่วงคือเป็นสิบ่จ้ะบ่เรียกว่าใหญ่เป็น <laughs> ลูกดกแต่ว่าไม่โต ไม่ยอมโต ออกกำลังกายชมสวน เพื่อนเพื่อนแมคโคร รถจกดินจ้ะพี่น้อง รถขุดดิน <coughs> ต้นอื่นใหญ่เบิดแล้วเด้อจ้ะเนี่ย แต่ต้นนี้ไม่โตสักที <coughs> ยายเลื่อนทำอะไรกิน
สิไปไปหยัง
<laughs> ย่างชมสวน <laughs> ถ่ายคลิปยาว แต่อ้วนไม่ได้ป่าเตี๋ย
บอกว่าทางหมดเขาว่าสิย่างไปออกกำลังกายอยู่
โอ้เมื่อนั้นย่างมาเล่นทางนี้เหรอ เอาเต้นให้จะคลิปด้วย <laughs>
หัวก็ตื่น
ฮะ
หัวก็ตื่น เจ้าอีตื่นเช้าแท้
ลูกบ่ขึ้นเลย จ้า สั่น
อ๋อบ่มีก็บ่ลงล่ะ
เดี๋ยว
มันก็เป็นเงินมันบางเที่ย มันก็บ่ได้เงินคือเก่าน่ะ
เออเฮาลงแค่ให้ครบซื่อๆแหม่
นั่นล่ะบ่มีก็บ่ลงว่าซั่นเนาะ
เดี๋ยว บ่บ่ <laughs> บ่ปังคือยายเลื่อนดอก
บ่มีก็บ่ลง อ๋อ วันนี้ภาพนิ่งขึ้นเด้ของฉันน่ะ
อืมเดี๋ยว
ได้สี่ได้สี่สิบเอ็ดเซน
ได้หลายเถอะ ของแก้วปังเด้
สี่พันคนหอยเบิ่งสี่พัน
ของค่อยมีแต่ไข่ต้ม
เอา
<laughs> เอา
เขาน่ะหา
ตา ตาแล้วบ่มีแหงติ
ใคร
ตาเห็นเจ้าติที่เจ้าป้อนข้าวแล้วนะ
เราก็เป็นป่วยติดเตียงอ่ะ
เดี๋ยวนี้ติอยู่ในบ้านเลยติ
นะ
แล้วกินนมอีหยัง
เราก็กินแล้วก็ซอยกินอย่างนั้นน่ะ
อ๋อรสหวานรสหยังกินได้เบิดมันบ่
กินได้เราไม่ได้เบาหวานหรอกเราแล้วก็ซอยรสหวานน่ะเราเรากินดี
เดี๋ยว
นอนตื่นสวยๆเลยนะ
ตีสี่อ่ะ
พักผ่อน
<coughs> น้อง งามปะจ้ะพี่น้องอันนี้ภูภูกระแตทางไหนจ้ะ ภูกระแต ไปหาเฮ็ดกับข้าวกันยายเลื่อนบ่ทันไปซื้อกับข้าวเลย ทันได้ไปร้านค้าซื้อกับข้าวเลย
เอาเจ้าเอาอย่างเฮ็ดกับเขา
ทันได้มีอยู่ ถ้าพุ่นละ เดินกลับ เดินกลับแล้วจ้ะพี่น้อง ชมสวน พาชมสวนมะม่วง เก็บเดี๋ยวเก็บกระถินไปกินกับไอ้ซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้อง กินกับขนมจีน ชมสวนออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่อง ฝากช่องเจ้เดือน แยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะพี่น้อง นี่มะม่วงกำลังพอกินส้ม ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยนก นกเยอะมาก หมู่บ้าน ในหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง อันนั้นโรงงานทำเพชรพลอย เพชรพลอยจ้ะพี่น้องเนี่ย โรงงานทำเพชรพลอย ทางนี้ ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ ฝากช่องเจ้เดือน แยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ